สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปิ๊กอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่สาม เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวัน ก่อนอื่นเราต้องไปทำความรู้จักกับคำว่า การเปลี่ยนสถานะของสารค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสาร เด็กๆรู้ไหมคะว่าสารหมายถึงอะไร ดังนั้นเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ สสารก็คือสิ่งที่มีมวล มีตัวตน ต้องการที่อยู่ และสามารถสัมผัสได้ค่ะ ส่วนสารนั้นหมายถึงเนื้อของสารที่แสดงสมบัติและองค์ประกอบของสสารชนิดนั้นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โต๊ะตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือเก้าอี้นะคะ ที่เรามองเห็นในภาพนี้เราเรียกว่าสสารค่ะ แล้วสารของโต๊ะและเก้าอี้ตัวนี้คืออะไร ก็คือสิ่งที่นำมาทำเป็นโต๊ะก็คือไม้นั่นเองค่ะ ดังนั้นไม้ก็คือสารที่นำมาทำเป็นโต๊ะนั่นเองค่ะ สถานะของสารเด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมคะว่าสารมีกี่สถานะเอ่ย สารสามารถแบ่งได้สามสถานะนะคะ ได้แก่ของแข็ง ของเหลว และแก๊สค่ะ เราไปดูสมบัติของสารแต่ละชนิดกันเลยค่ะ อันแรกก็คือสมบัติของของแข็งนะคะ ของแข็งมีสมบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีปริมาตรและรูปร่างคงที่ สอง มีอนุภาคจะอยู่ชิดติดกัน สาม แรงยึดเหนี่ยวของอนุภาคมีสูงค่ะ สี่ มีรูปร่างที่แน่นอนไม่เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุค่ะ ได้แก่ แก้วน้ำ เก้าอี้ ก้อนอิฐ ดัมเบล น้ำตาล ทองคำแท่ง เป็นต้นค่ะ ต่อไปไปดูสมบัติของของเหลวนะคะว่ามีอะไรบ้าง สมบัติของของเหลวมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีปริมาตรคงที่ แต่มีรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะเฉพาะส่วนที่บรรจุของเหลว สอง มีอนุภาคอยู่ห่างกันเล็กน้อย สาม มีแรงยึดเหนี่ยวของอนุภาคระดับปานกลางค่ะ และ สี่ มีรูปร่างที่ไม่แน่นอนก็คือจะเปลี่ยนไปตาม จะเปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำหวาน น้ำเชื่อม น้ำมัน ช็อกโกแลต เป็นต้นค่ะ และสุดท้ายสมบัติของแก๊ส สมบัติของแก๊สมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง มีปริมาตรและรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ สอง มีอนุภาคอยู่ห่างกันมาก สาม มีแรงยึดเหนี่ยวอนุภาคกันน้อยค่ะ และ สี่ มีรูปร่างที่ไม่แน่นอนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แก๊สชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำที่ออกจากกาน้ำร้อน ไอน้ำที่ออกจากแก้วน้ำ และการที่เราเปิดไฟ เปิดเตาแก๊สนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสารกันเลยค่ะ
น้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าครับ ว่าเราสามารถจำแนกสมบัติของสารออกได้เป็นสองชนิดคือสมบัติทางกายภาพกับสมบัติทางเคมี และแน่นอนครับถ้าหากเรานำสมบัติของสารมาเป็นเกณฑ์ก็จะสามารถแบ่งการเปลี่ยนแปลงของสารออกได้เป็นสองชนิดเช่นกันคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครับ โดยความหมายแล้วการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สมบัติทางกายภาพของสารเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงชนิดนี้องค์ประกอบภายในของสารจะยังคงเหมือนเดิมนะครับน้องๆส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สมบัติทางเคมีของสารเปลี่ยนไป หรือพูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนไปเป็นสารใหม่นั่นเองครับ รู้ถึงความหมายของการเปลี่ยนแปลงของสารทั้งสองชนิดกันไปแล้วคราวนี้เรามาลองทำกิจกรรมจำแนกการเปลี่ยนแปลงของสารกันดีกว่านะครับโดยให้น้องๆนำภาพที่กำหนดให้มาใส่ให้สัมพันธ์กับลักษณะการเปลี่ยนแปลงครับ จากกิจกรรมจำแนกการเปลี่ยนแปลงของสาร น้องๆจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะแบ่งออกได้เป็นสองชนิดคือ การเปลี่ยนสถานะของสารกับการละลายของสารใช่ไหมครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั้นจะมีอยู่เพียงชนิดเดียวก็คือการเกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งในคาบเรียนนี้เราจะมาเริ่มศึกษากันที่หัวข้อการเปลี่ยนสถานะของสารกันก่อนครับ หากใช้สถานะเป็นเกณฑ์เราจะสามารถจำแนกสารออกได้สามชนิดนะครับน้องๆ คือของแข็ง ของเหลว และแก๊สครับ สถานะของสารเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับน้องๆ แต่การที่เราจะเปลี่ยนแปลงสถานะของสารได้นั้นจำเป็นต้องใช้ตัวช่วยครับ เอ มีน้องๆคนไหนทราบบ้างครับ ว่าสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะของสารได้นั้นคืออะไร ให้น้องๆกดเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องได้เลยครับ ในการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้การเพิ่มและการลดอุณหภูมิเข้ามาช่วยครับ โดยการเปลี่ยนสถานะของสารจากของแข็งเป็นของเหลวจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิให้สารครับ และถ้าหากเราเพิ่มอุณหภูมิให้สารต่อไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้สารเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สครับ ในทางกลับกัน หากเราลดอุณหภูมิลง สารก็จะสามารถเปลี่ยนสถานะจากแก๊สกลายเป็นของเหลวได้ และหากเราลดอุณหภูมิลงไปเรื่อยๆ สารก็จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งครับ
โดยการที่สารเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวนั้น เราจะเรียกว่าการหลอมเหลว และเราจะเรียกสารที่เปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นแก๊สว่าการระเหย ส่วนการที่สารเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลวก็คือการควบแน่น และการที่สารเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งก็คือการแข็งตัวครับ
เรียนเนื้อหากันไปแล้ว คราวนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อพิสูจน์ว่าการเพิ่มและการลดอุณหภูมิมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารกันบ้างนะครับน้องๆ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้ก็คือน้ำแข็งบีเกอร์และเทอร์โมมิเตอร์ครับ เตรียมอุปกรณ์ครบแล้วก็มาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกน้องๆต้องใส่น้ำแข็งลงไปในบีเกอร์ครับ จากนั้นนำเทอร์โมมิเตอร์มาจุ่มลงในบีเกอร์เพื่อวัดอุณหภูมิ ต่อมาให้น้องๆนำบีเกอร์ที่มีน้ำแข็งขึ้นไปตั้งไฟโดยใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์ครับ แล้วก็นำเทอร์โมมิเตอร์ไปจุ่มประมาณ สอง นาที อย่าลืมสังเกตการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ สุดท้ายก็รอให้น้ำเดือดครับ จากนั้นก็นำเทอร์โมมิเตอร์จุ่มลงในบีเกอร์อีกครั้ง และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยครับ ให้น้องๆนำผลการศึกษาที่สังเกตได้มาใส่ในตารางบันทึกผลการศึกษา เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มเฉลยเพื่อตรวจสอบคำตอบได้เลยครับ จากกิจกรรมนี้เราสามารถสรุปได้ว่าน้ำแข็งมีสถานะเป็นของแข็ง เมื่อเพิ่มอุณหภูมิ น้ำแข็งจะเปลี่ยนเป็นน้ำ ซึ่งมีสถานะเป็นของเหลว และเมื่อเพิ่มอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดเดือด น้ำจะเปลี่ยนเป็นไอน้ำ ซึ่งมีสถานะเป็นแก๊สครับ
เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาช่วยกันสรุปสถานะของสารกันค่ะ สถานะของสารสามารถแบ่งได้เป็นสามสถานะนะคะ ได้แก่ของแข็ง ของเหลว และแก๊สค่ะ ซึ่งของแข็งจะมีสมบัติดังนี้ค่ะ มีอนุภาคจะอยู่ชิดติดกัน มีแรงยึดเหนี่ยวของอนุภาคสูง และมีรูปร่างที่แน่นอนค่ะ ของเหลวมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ อนุภาคของสารอยู่ห่างกันเล็กน้อย มีแรงยึดเหนี่ยวของอนุภาคระดับปานกลาง และมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนค่ะ ส่วนแก๊สมีสมบัติดังนี้ค่ะ มีอนุภาคอยู่ห่างกันมาก มีแรงยึดเหนี่ยวของอนุภาคน้อย และมีรูปร่างไม่แน่นอนค่ะ ต่อไปช่วยกันสรุปเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว เราเรียกว่าการหลอมเหลวค่ะ สอง ของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊ส เรียกว่าการกลายเป็นไอ สาม แก๊สเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว เรียกว่าการควบแน่น และ สี่ ของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง เราเรียกว่าการแข็งตัวนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารแล้ว ก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัด ในเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารลงในกระดาษ เอ สี่ แบบนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถปริ้นเอกสารตัวนี้จากไฟล์งานที่คุณครูส่งไปให้นะคะ หากใครที่ไม่สะดวกในการปริ้นก็สามารถเขียนลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูป แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน ส่งเข้าไปในอัลบั้มวิชาวิทยาศาสตร์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะคะ เรามาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ